สวัสดีครับผมเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะครับไป ได้เวลาแล้วครับเอารถคอกออกนะครับผม เกิด นี่ครับ นี่ครับผม แฟนมาส่งครับ ผมเอารถจอดไว้ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราเช็ครถก่อนแล้วก็ออกเดินทางนะครับผม ขึ้น ทุเรียนกลับร้านนะครับ นี่ครับมีแต่สวนทุเรียนทั้งนั้นครับแถวนี้ครับ มีแต่ต้นทุเรียนนั้นดูต้นโบราณใหญ่ๆโตๆทั้งนั้น เพราะว่าเมื่อก่อนเขายังไม่ได้คุมความสูงไงเห็นไหมดู สูงมากครับ โลกเนี่ยเต็มหมดแหละตรงนี้เมื่อก่อนเป็นป่าปาล์ม ตอนนี้รื้อทำทุเรียนหมดแล้ว ท่าใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมไปเอาเงาะก่อนเอาเงาะไปติดร้านก่อน พอดีว่าจะไปเอาที่อ่าเคย ที่บ้านตาน้อยที่คุ้ง ไม่ได้ไปตาน้อยไปกลับบ้าน กลับไปเที่ยวโน่น โขทัยโน่นยังไม่มา ก็เดี๋ยวไปเอาที่เนี่ยใกล้ๆนี่ก่อน <coughs> เอาไปติดร้านให้ลูกค้านะครับลูกค้าถาม เดี๋ยวมีแต่ป่าทุเรียนทั้งนั้นแหละแถวนี้ทุเรียนมังคุด เงาะ แต่ทุเรียนจะเยอะครับแถวนี้ครับ <coughs> ท่าใหม่จันทบุรีครับ นี่ครับผมดูอันนี้ก็จะเป็นแต่ลง ลงทุเรียนครับผม นี่แหละคือทุเรียนส่งออกครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับผมตลาดเนินสูงนะครับตรงไปเนี่ยก็ตลาดเนินสูงตอนนี้เริ่มลามมาถึงนี่แล้วเมื่อก่อนเป็นป่าทุเรียนอยู่เลยแถวนี้นะครับผม ซื้อทำเป็นลงรับซื้อหมดแล้วครับ ดูเนี่ยต้นทุเรียน ดูไอ้ต้นทุเรียนนั้นเนี่ย ต้นโตๆสูงๆทั้งนั้น <laughs> เยอะครับทุเรียนครับ ดูด้านในมีป่าทุเรียนทั้งนั้นนะครับ เป็นลงเป็นอะไรไปหมดแล้วเมื่อก่อนเป็นป่าทุเรียนหมดเลยแถวนี้ป่าทุเรียนป่า อ่าละกำ แต่ลงครับ มีแต่ลงจีนทั้งนั้นเลย ทำกล่องส่งนอกนะครับผม เอ บี ซื้ออยู่ร้อยสามสิบนะครับวันนี้นะครับผม C ซื้ออยู่เก้าสิบห้านะครับ ราคา วันที่สิบเก้าเมษายนนะครับผม โอ้เป็นลงไปหมดครับแถวนี้ครับ โอ้ป่านี้ยังเป็นลงเลย เป็นลงไปหมดแล้ว เยอะครับทุเรียนจันทบุรีดูดิเต็มต้นเลยครับ ช่วงนี้ออกเต็มที่ครับทุเรียนครับราคาก็จะ ไม่สูงมากครับ ถ้ากินทุเรียนกินช่วงนี้นะครับ อยู่จันทร์ถ้ากินป๊อกแป๊กก็โลละห้าสิบหกสิบบาทครับ เจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทนี่มาเลยดูเลยเต็มต้นเลยครับเนี่ย ดูลูกเต็มต้นหมดเลย มีแต่ป่าทุเรียนครับ ป่าทุเรียนทั้งนั้นครับผม สองข้างทางมีแต่ทุเรียนทั้งนั้นต้นใหญ่ๆโตๆครับ ที่เขาปลูกต้นสนเนี่ยปลูกไว้กันลมนะครับเขาปลูกกันลมนะ กันลมเพื่อจะ อ่าไม่ให้ ลมมาพัดต้นทุเรียน ต้นไม้เราก็จะสวยนะครับผม ดู ใบหนาตึ๊บนะครับผม สมบูรณ์มากครับ ท่าใหม่จันทบุรีครับผม ตัวเป็นลงไปหมดครับแถวนี้นะครับผมนี่ครับ เอ บี ซื้ออยู่ร้อยสามสิบครับ นี่ครับ เข้าสวนเข้าสวน สวนพ่อดาวสวนแม่จิตครับผม จันทบุรีครับ ทั้งมังคุดทั้งเงาะทั้งทุเรียนนะครับผม ดูป่านี้ครับ ป่านี้เอาลูกนะครับนะ โอ้โหทุเรียนก็มีครับเงาะก็มีครับผม สุดยอดครับ โอ้ผมกำลังเทียบทุเรียนอยู่ครับ มันตัดทุเรียนตัวนี้ นี่ครับผม พ่อดาวนะครับเพิ่งกำลังตัดครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้วยสะท้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับผม กำลังตัดครับ ทุเรียน หมอนทองครับผม คนบ้านเฮ้าหมดแล้วครับผม คนบ้านผมครับ เพิ่นมาอยู่พี่ครับผมมาซื้อสวนอยู่พี่ มาปลูกอยู่พี่ สวยๆงามๆ ดูครับ จนได้เอาไม้ค้ำครับผม เยอะจัด เยอะจัดครับ เยอะมากๆโอ้ต้นนี้จักปีนี่พ่อคือ ต้นเก่า
เพราะว่าอาจจะได้ที่ต้นนี้
ป๊อด
มันเป็นต้นตามต้นเดิมพระเจ้านะ
แบบใหญ่เลย
เพื่ออาจอาจเพื่ออาจจะเกินก็ได้
แบบปล่อยส่งไปตามปกติทรงรุ่นเก่าเลยเนาะ
เออไปตาม โอ้แต่มันลกทุกปีเลยครับ
โอ้ให้ลูก
นี่สาขามันดีนะ
ให้ลูกมันดีเด้อ
เออให้ลูกมันให้ลูกดี
ได้เบิดเนาะวันวัตถุงาเว้ย
ตัดพันธุ์ฝากนี่ พันหนึ่งเดี๋ยวพันไทย เยอะดีครับ เออมันตายท่อนล่างมันเขากันว่าตายตรงกูเดี๋ยว เดี๋ยวเขาเขาเขาก็สอนลูกปีกายนี่ก็ปีนี้พอมันเลยนะครับก็จะนี้
นี่ครับมืออาชีพครับ <laughs>
นี่ได้ หกหกผม
หกปี
เออหกปีหกปี
หกปีโหห้าปีหกปี
ปีกว่าน้อยๆปีกว่าน้อยๆอืมพอเขาก็ตัดหน่อยมันตัดพอตัดหน่อยสาขึ้นไปว้า
ตัดยอดมาครับ โอ้ยระวังระวังระวัง
มันได้สั่นนะมันบ่ อายุหลายพอเก่าลงมาอยู่โอ้ยหลายพร้อมที่นี่แถมกึบตลอดที่นี่โอ้ยส่วนนี้นะ
<laughs>
ดิดซึมหรือบางตอนนี้
หนักอยู่ครับใครอยู่แล้วกินนม
เออ
แลตตาซอยเต็มกอไผ่หนึ่งไปหมด
ใช่อยู่ใช่อยู่
<laughs> กองกองแลตตาซอยเต็มกอไผ่หนึ่ง
เนี่ยอายุเราเรามีเราเราเห็นคนโกเกะอยู่แล้วนะเนาะ
แต่ว่าเราแข็งแรงเลยครับ
อืมเราคนโกเกะอยู่แล้วบ้านตาใช่ว่าตาว่า บ่ไม่ว่าบ่ให้กินดอกเรากินอยู่แต่ว่าสิโดนจักหน่อยนะ บ่บ่เต็มนักขึ้นคักหลาย มันนักคักหลายมันก็คือว่า ใหม่เย็นมาแล้วโอ้ ดูพี่เล่เพิ่นยังแล่นอยู่บ่กูมื้อนี่
เราบ่ค่อยได้เรียนเนาะซุมื้อนี้เรา อันนี้ อิหยังก็ไปขับรถให้ผู้ใดให้อั่นรถลากแมคโครนะพ่อ
โอ้ เออ หากินไปเปิดแล้ว
หากินไปอันนี้
ทำทะเลดีนะครับ
<laughs> แต่กี้นี่โอ้ยเดีย
ม้วนอยู่ในม้วนต้นสูงๆเขาเจ้าก็ตัดยอดออกมาเรื่อยๆเด้ตัดมาอะไรมา
ทำสาวลงมาเรื่อยๆครับ
พอที่ไหนที่แต่ก่อนมันเป็นทรงผุ่มงามแม่นบ่ล่ะ
แฮงใหญ่แฮงดีแฮงสูงแฮงได้หน่วยหลายติ
เออที่นี่ เออที่ตัดไปที่แรกว่าสิบ่เลี้ยงขึ้นเอาไปมาบ่เลี้ยงขึ้นบ่ได้ที่แรกบ่มีเวลาเวลาให้ยุ่งนะ
มันสิบ่มีตัวดึงแม่นบ่ครับ
มันก็ดึง
โอ้
ก็ต้องเลี้ยงไว้
งานี่บ่จำเป็นต้องไว้หลาย
งานบ่ต้องบ่ต้องหลายลูก ทุเรียนจริงๆนะสมมุติว่าต้นนึงเนี่ยเขาเอาอยู่ประมาณ ร้อยกว่าลูกหรือว่าแปดสิบลูกใหม่ๆนี่ก็เอาไปอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบลูกมันบ่ล่ะแต่ละรับจริงมาเลย
ครับ
แต่เขาเลี้ยงจริงหลายนี่มันมันออกดอกยาก
อืม
แล้วส่วนมันก็บ่สมบูรณ์รักษารักษากันยาก แต่ว่าคนเห็นแล้วก็เสียดายจริงมันที่ล่ะ
เสียดายนะครับ
เออแต่พอก็เสียดายนี่แต่ว่าเขาตัดสลับ โลกก็เป็นหลายตัว
แฮ่งทึบแฮ่งยากแฮ่งเฮ็ดยาก
มันเป็นแย่
พ่นยาก็ยากหยังก็ยาก
เราก็โตนะพอเห็นมันก็ได้ผลครับ ผลเกินร้อยอยู่ บานรุ่นของตัวนั้น แนะนำหน่อยแต่ว่าให้กินบ่อย
ห้าปี โอ้ย
ปีปีในรายการแล้วสวนแต่ว่าสวนเนี่ยสวน
แต่กี้เป็นเงาะบ่ฮึพ่อ เป็นเงาะเนาะ
เออตัว สวนไอ้สวนนั่นจังได้ผลได้เต็มร้อยครับสวนสวนนั้นได้เต็มร้อยสวนไอ้เนิ่น
สวนนั้นผมบ่ทันไปเห็นตอนปลูกทุเรียนใส่บ่ทันได้เห็นตอน
อืม สวนสวนสวนตัวนั้นได้ได้เต็มร้อยแล้วลูก สี่ปีแรกก็มันโอ้ฟันไปเก้าแสนเลยเว้ยโอ้
โอ้
บอกเลยนะ
ย
บอกเลยสวนนั้น
เอาแบบคืนทุนเลย
ขึ้นขึ้นได้ที่สองปีขึ้นขึ้นก็ได้
เอาตั้งแต่ปีแรกเลย
เออ ที่แรกหมูเขาว่าโอ้ยมันจะได้เท่าไรมันว่าโอ้ย มันพอเอาหน่วยมันไปหลายนะ หน่วยมันแบบหนาตึกเลย เพราะว่ามันเป็นทุเรียนหน่อยเขาต้องเอาหน่วยไปหลายเด้บนหน่วยไปหลายหน่วยมันเป็นไอ้ที่ผมมาเด้
แล้วก็สอบเปี๊ยะด้วยค่ะเนื้อ
แม่นครับได้ยินว่าจั่งซั้นล่ะครับ
ไม่รู้
เหมือนเปลือกหนานี่เห็นมั้ย
เป็นไอ้เข้เป็น
เออตาบานนี่ขันเขาเอาไปหลายมันสิบ่เป็น
โบ้เป็นหยังไปเบิดว่าซั้น
ปุ๋ยทั้งถึงยาทั้งถึงที่นี่ เออเรื่องเป็น อืมสิเลยสิเลย
ช่องนี้ได้ไหมอ้าว
เออน้องว่านั่นลูก
แต่ว่าไปเฮ็ดสวนผมว่าน้ำหนักลงเกือบยี่สิบโลเว้ยผมว่า โอ้
หนูนะเออดีตัวมันลงดีตัวหนักลงคือดี
ผมว่าหนึ่งก็คือแต่กี้แล่นรถกินแล้วก็ขึ้นรถเนาะ
เออเขาบ่มีเวลาออกกำลังกาย
บ่ได้มีได้ย่างบ่ได้หยังบ่ได้ออกกำลังกายหยัง
มาแฟนกลับไปอยู่บ้านเขายัง
ยังครับผม
ปีแรกเพิ่นจะกลับกลับอ่ะ
เดี๋ยวให้ตั้งหลักได้ซะก่อนครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมันสิอันนี้
มาลูกเดี๋ยวที่ลูกอยู่ไผจำได้
ลูกอยู่กับยายครับ เที่ยวไปเที่ยวมาเอาครับ
เออเออเออ อ่ะบ่เป็นหยังเขาวางแผนนั้นมันถือไปอยู่ให้หน่อยอยู่ดู
แต่ว่าผมว่าท่าให้มันลงล็อกซะก่อนจั่ง
เออทำลงหลอกดี
กลับ มันจั่งสิบ่ได้ขาดขัดสนยามอันนี้ผมว่า
เขากันไว้ก่อนนะลูก ถูกต้องอะไรอยู่ได้วางแผนดีๆเพราะอายุเขายังน้อยอยู่ แต่ว่าเขาไปกับเขาเขาอยู่ตัวโลดที่นี่ บ่ต้องเครียดนะลูก
บ่อยู่ก็บ่ได้บ่ลงไปบ้านก็บ่ได้ครับบ่มีผู้ใดอยู่พู้น
ต้นใหญ่ลูกมันสวย เออน้ำใสเลย
ตัดแบบจ้อจ้อ
อืม
เออ ส่งไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ แต่ว่าลูกหลายคักเว้ย ลูกดกคัก
อันนี้
หาขี่รถเก็บนำทางก็ได้จักหน่อยมันฟงออกจากรถเขาเจ้า ช่วงแรงๆค่ำๆในแห้งร้าย ต่อด่ากันแล้ว คนแล่นในทุกคน นี่คือตลาดเนินสูงครับผมตลาดทุเรียนครับ นี่แหละตลาดทุเรียนที่ใหญ่ที่สุด
โอเคครับผม งั้นขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมไปขึ้น ต้นทุเรียนนะครับผมกับ อีสานนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปครับผม บ๊ายบายครับทุกท่านครับ